นายจำรัสกังน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจภารกิจงานกำกับกิจการพลังงานและการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 4 โดยมีนายสวัสดิ์ ธีระรัตนนุกูลชัย ประธานคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต เขต 4 พร้อมด้วยคณะกรรมการให้การต้อนรับ มีนายเปรมภักดีประยูรวงศ์ประธานคณะกรรมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมหอการค้าจังหวัด ส่วนราชการภาคเอกชนร่วมสัมมนาค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านพลังงานให้กับประชาชน โดยในการสัมมนาค่ะมีการชี้แจงถึงบทบาทหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำเขต ด้านคุ้มครองสิทธิ การชี้แจงถึงมาตรฐานของสัญญาให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ให้บริการไฟฟ้า อุปสรรค ปัญหา และแนวทางแก้ไขสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ